น้ำยังท่วมในตำบลห้วยแล้ง นายกอบต.ลงพื้นที่สำรวจความเสียหาย เตือนระวังไข้เลือดออก ส่วนผู้อำนวยการพื้นที่ประถมศึกษาบอก พร้อมช่วยเหลือโรงเรียนและนักเรียนที่ถูกน้ำท่วม และสัมภาษณ์พิเศษนางกมลวรรณแพทย์สิทธิ์กับความเสียหายของตำบลท่ากุ่ม ต่อไปนี้พบกับข่าวประจำวันกับทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี .com
สนุนข่าวโดยสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตราด คมนาคมปลอดภัย สังคมไทยเป็นสุข โทร 039 512 344 ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตราด
ตราดยังมีน้ำท่วม 4 หมู่บ้านในตำบลห้วยแล้ง ขณะฟาร์มหมูประกาศปิดฟาร์มทิ้ง ชาวบ้านแห่จับกุ้ง น้ำท่วมนายกอบต.ห้วยแร้งเร่งสำรวจความเสียหาย ที่ตำบลห้วยแร้งอำเภอเมืองจังหวัดตราด นายประสิทธิ์สุนาตุ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยแร้ง เดินทางสำรวจความเสียหายพื้นที่ทางการเกษตร และบ้านเรือนของประชาชน เพื่อให้ความช่วยเหลือในเบื้องต้นและมีนายวิชัยพวงภาคีสิริ ผู้อำนวยการสำนักงานพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตราด ร่วมเดินทางไปสำรวจด้วย ซึ่งพบว่าพื้นที่ทางการเกษตรกรรม สวนยางพารา สวนปาล์ม ที่นานับพันไร่ถูกน้ำท่วมขังในระดับ 50-80 เซนติเมตร โดย 4 หมู่บ้านยังคงมีน้ำท่วมอยู่ ซึ่งมีจำนวนประชาชน 92 ครัวเรือน ซึ่งได้รับผลกระทบ ส่วนพื้นที่ทางการเกษตรนั้นต้องรอสรุปจากเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง นายประสิทธิ์กล่าวว่าสถานการณ์น้ำท่วมของตำบลห้วยแร้งยังทรงตัวอยู่ มี 4 หมู่บ้านที่ยังน้ำไม่ลด และมีระดับอยู่ที่ 50-80 เซนติเมตร ส่วนพื้นที่ริมแม่น้ำและคลองยังคงมีระดับสูงกว่า 1 เมตร สำหรับเรื่องของฟาร์มหมูนั้นทางผู้เลี้ยงได้นำหมูไปเลี้ยง ที่บ้านทางควายตำบลแสนตุ้งอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราด และตัดสินใจปิดฟาร์มหมูทั้งหมดในตำบลห้วยแร้ง เนื่องจากมีปัญหาเรื่องน้ำท่วม ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบในเรื่องของโรคระบาดได้ ทางนี้ทางองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยแร้งได้เข้าสำรวจพื้นที่เสียหายเพื่อทำการสรุปก่อนที่จะช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบต่อไป นอกจากนี้ยังได้มีการส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปแนะนำประชาชนที่ประสบภัยให้ระมัดระวังในเรื่องของไข้เลือดออกที่กำลังระบาดอยู่ในจังหวัดตราดขณะนี้ด้วย ตลอดจนโรคอื่นๆที่อาจจะตามมาจากปัญหาน้ำท่วม ปัญหาสัตว์เลื้อยคลานที่มีพิษ ซึ่งสำหรับการแก้ไขปัญหาระยะยาวนั้น จะได้มีการประสานกับหน่วยราชการที่เกี่ยวข้องเพื่อให้เข้ามาแก้ไขปัญหาน้ำท่วมของตำบลห้วยแร้งต่อไป อย่างไรก็ตามองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยแร้ง ยังเตรียมการรับมือกับสถานการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้นอีกในเดือนสิงหาคมนี้
2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ย จะเกิดโรคระบาดเรื่องของไข้เลือดออกเรื่องของปากเปื่อยเท้าเปื่อยอะไรที่มากับน้ำนะครับเราก็ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนนั้นเฝ้าระวัง เรื่องของ พวกสัตว์เลื้อยคลานอะไรต่างๆนะครับเราก็ให้พี่น้องประชาชนนั้นเฝ้าระวังเพราะว่าทำเป็นปกติอยู่แล้วที่สัตว์เลื้อยคลานนั้นจะอยู่ที่ต่ำไม่ได้พอเจอพื้นที่ชื้นก็จะหนีขึ้นมาบนบกนะครับก็จะเกิดอันตรายกับพี่น้องประชาชน สรุปความเสียหายตอนนี้นะครับก็เบื้องต้นคร่าวๆก็มีบ่อกุ้งบ่อปลานะครับฟาร์มหมู ที่เกิดน้ำท่วมนะครับเราได้ย้ายไปเมื่อวานนี้ก็ ปรากฏว่าไม่มีการเสียหายนะครับสำหรับฟาร์มหมูแล้วก็หมูนั้นจะไม่ย้ายกลับมาในพื้นที่นี้แล้วนะครับก็จะไปเลี้ยงตรงฟาร์มอื่นที่ไม่เสี่ยงต่อน้ำท่วมนะครับก็ทำให้เราหายกังวลไปได้ส่วนยังพื้นที่ทางตอนล่างนะครับน้ำนั้นก็จะไหลไปสมทบแต่ว่าสถานการณ์น้ำในอ่างตอนนี้ที่ผมเช็คเมื่อเช้านี้นะครับก็น้ำอ่างสโหนนั้นยังพอมีล้นอยู่บ้างเล็กน้อยสำหรับอ่างที่ด่านชุมพลนั้นก็ล้นอยู่เล็กน้อยแต่สำหรับอ่างห้วยแล้งนั้นน้ำค่อนข้างจะพอดียังไม่ล้นนะครับก็ถ้าสถานการณ์นั้นปกติน้ำลงคลองแล้วเนี่ยเราก็จะประสานทางชลประทานนั้นพร่องน้ำ เพื่อการรับน้ำฝนในอนาคตช่วงต่อไปนะครับเพราะว่าเราทำลักษณะนี้มาทุกปีหลังจากที่เราเจอเหตุการณ์เมื่อ ปี 49 นะครับซึ่งน้ำนั้นท่วมค่อนข้างรุนแรงและสร้างความเสียหายเยอะมากนะครับซึ่งปีนี้ น้ำที่สร้างความเสียหายนั้นเนื่องจากฝนนั้นตกมาเยอะมากนะครับไม่ใช่น้ำที่เกิดจากการปล่อยอ่างใดๆทั้งสิ้นนะครับฉะนั้นเรื่องของชลประทานเนี่ย เราสามารถประสานงานแล้วก็ติดต่อกันได้ดีนะครับต้องยอมรับว่าในหน่วยงานเนี่ย การประสานงานกันค่อนข้างดีเยี่ยมเนื่องจากเราใช้เครื่องมือสื่อสารให้เป็นประโยชน์มากสุดนะครับเพราะว่าการทำหนังสือนั้นอาจจะไม่ทันต่อเหตุการณ์แต่เราใช้การประสานทางโทรศัพท์บ้างกัน แนวโน้มผมคาดว่าถ้า ฝนไม่ลงมาสมทบนะครับอีก2วันนะครับ2วันไม่เกิน3วันเนี่ยจะเข้าสู่ภาวะปกตินะครับเพราะว่าตอนนี้หมู่6หมู่10หมู่9หมู่5หมู่2กำลังนะครับหมู่2เนี่ยกำลังจะเข้าสู่ภาวะปกติแต่ว่าอีก4หมู่ด้านบนนั้นตอนนี้เข้าสู่ภาวะปกติแล้วจะเหลือเพียง4หมู่ด้านท้ายน้ำนะครับก็จะเข้าสู่ภาวะปกติไม่น่าจะเกิน3วันเต็มที่นะครับ 2-3 วันนี้
การช่วยเหลือหลังจากตรงนี้ไป
ก็หลังจากนี้ไปนะครับเรื่องของความเสียหายนะครับเราก็จะเปิดให้แจ้งข้อมูลเพราะว่าข้อมูลนั้นเราได้เก็บไว้บางส่วนแล้วเราก็จะประสานหน่วยงานเพื่อเข้ามาให้ความช่วยเหลือต่อไปนะครับเรื่องพืชผลทางการเกษตรเรื่องการประมง ต่างๆนะครับที่ได้รับความเสียหายก็จะขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานภาครัฐต่อไปนะครับ
ขณะเดียวกันที่ตำบลท่ากุ่มอำเภอเมืองตราด นางกมลวรรณแพทย์สิทธิ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่ากุ่มได้เข้าสำรวจพื้นที่เสียหายจากน้ำท่วม และได้นำสิ่งของไปแจกให้กับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน โดยในเบื้องต้นพบว่าตำบลท่ากุ่มนั้นมี 5 หมู่บ้าน พื้นที่ทางการเกษตรนา 500 ไร่ สวน 48 ไร่ บ่อปลา 8 บ่อ บ่อกุ้ง 94 บ่อ ซึ่งกุ้งมีหลายสิบตันหลุดออกมาจากบ่อที่เลี้ยง ซึ่งประเมินค่าความเสียหายบ่อละ 200,000 บาท ซึ่งต้องใช้เวลาเลี้ยง 2 เดือน นอกจากนี้ยังคงมีความเสียหายอื่นๆอยู่ระหว่างการสำรวจ เพื่อเสนอไปยังจังหวัดตราดในการขอความช่วยเหลือต่อไป ผู้อำนวยการเขตพื้นที่ศึกษาประถมศึกษาตราด ออกตรวจเยี่ยมโรงเรียนที่ประสบปัญหาน้ำท่วม เผยเตรียมให้การช่วยเหลือและสนับสนุน ในส่วนของนายวิชัยกล่าวว่าที่ได้เดินทางมาสำรวจสภาพน้ำท่วมที่ตำบลห้วยแร้ง ส่วนหนึ่งเพราะเป็นที่ปรึกษาของตำบลห้วยแร้ง ที่ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดได้มีการแต่งตั้งให้เป็นที่ปรึกษาในทุกด้าน ซึ่งเมื่อทราบว่าตำบลห้วยแร้ง เกิดน้ำท่วมจึงเดินทางมาสำรวจความเสียหาย ซึ่งสำหรับสถานการณ์ในหลายตำบลหลายอำเภอที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมนั้น มีที่โรงเรียนด่านชุมพล1แห่ง โรงเรียนคลองแสงตำบลด่านชุมพลอำเภอบ่อไร่ โรงเรียนคีรีวิหาร โรงเรียนคีรีเวช รัตเพียรอุปถัมภ์ในตำบลชำราก และศูนย์เด็กเล็กบ้านฉางเกลือ ทั้งนี้จะได้มีการสำรวจความเสียหายและความต้องการจากทางโรงเรียน เพื่อจะได้เข้ามาสนับสนุนต่อไป ส่วนเรื่องการปิดของโรงเรียนในจังหวัดตราดนั้น ขณะนี้ยังไม่พบว่ามีโรงเรียนที่ได้ผลกระทบจากภาวะน้ำท่วม แล้วต้องปิดเรียน เนื่องจากน้ำได้ลดระดับลงสู่ภาวะปกติแล้ว
อันนี้ถ้าผมพูดก็พูดในฐานะของ
ยกเว้นที่ตำบลห้วยแร้งที่ยังมีน้ำทรงตัวอยู่
ที่ท่านผู้ว่านะมอบหมายแต่งตั้งผมเป็นที่ปรึกษา ของไอ้ตำบลห้วยแล้งนะ พอเราทราบข่าวว่าที่ตำบลห้วยแล้งมีน้ำท่วมนะ ก็ได้ประสานกับทางผอ.โรงเรียนสางเกลือ นะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ใช่ไหมแล้วก็รีบออกมาดูสภาพที่แท้จริงนะเผื่อมีอะไรจะได้ รายงานทางจังหวัดด้วยนะฮะ พอท่านมาทราบก็เลยประสานทางนายกประสิทธิ์ทางอบต.ห้วยแล้งนะว่าท่านได้ดูแลช่วยเหลือลูกบ้านของท่านอย่างไรบ้างนะซึ่งท่านก็เลยพาไปดูที่เกิดเหตุหลายๆที่นะแม้กระทั่งตรงนี้ด้วยหมู่2ด้วยแล้วก็ตะกี้ตรงคลองพีชด้วยไปดูมานะซึ่งน้ำหายไปหมดแล้วส่วนตรงนี้ก็ยังท่วมอยู่นะยังขังไร่นานะฮะซึ่งที่ได้คุยกับทางอบต.ทางท่านนายกว่า ทางจังหวัดยังไม่ได้มาประเมินความเสียหายอะไรก็ท่านนายกอาจจะประเมินความเสียหายเบื้องต้นไว้ก่อนเผื่อจังหวัดมาจะได้มีตัวเลขนะว่าไร่นาจะเสียหายไหมไร่นากุ้งจะเสียหายไหมนะเพราะก็ท่วมพอสมควรแต่ที่นี่ดีอย่างท่วมไม่นานนะมันขังปั๊บเนี่ยก็จะไป นะส่วนโรงเรียนของผมเนี่ยผมทราบข่าวมาเมื่อวานก็โรงเรียนคีรีอะไรก็ท่วมอยู่ก็ตอนนี้น้ำลดหมดแล้วนะแล้วก็โรงเรียน ฉางเกลือไม่มีปัญหาเพราะฉางเกลือนี่ ของผอ.สิริวัลนี่สบายอยู่บนที่สูงนะแต่จะมีศูนย์เด็กเล็กของอบต.เนี่ยที่น้ำท่วมเมื่อวานแต่ทางอบต.เขาก็ส่งรถส่งอะไรมาขนย้ายเลยเรียบร้อยแล้วตอนนี้แห้งแล้วเมื่อกี้ไปมาแห้งแล้วนะก็จะเหลือโรงเรียนบ้านด่านชุมพลที่ได้รับรายงานมาว่าน้ำยังท่วมอยู่นะฮะอีกสักครู่เดี๋ยวจากที่นี่ผมก็จะว่าจะไปที่บ้านด่านชุมพล เพราะว่าไปดูน้ำท่วมมานิดนึงไปดูโรงเรียนเขาทำอะไรทราบว่าน้ำเริ่มลดแล้วแต่อาจจะต้องไปนะไปดูไปให้กำลังใจและอาจจะมีอีกหลายจุดนะเดี๋ยวผมจะเช็คข่าวแล้วจะไปเยี่ยมโรงเรียนด้วยนะ เพราะเราต้องดูก่อนว่าโรงเรียนมีความเสียหายอะไรบ้างไหมไปดูก่อนเบื้องต้นให้โรงเรียนเขารายงานมาว่าเสียหายอะไรไหมเพราะว่าเราจะได้ไปของงบประมาณทางส่วนนั้นนะฮะเพราะทางเราไม่มีงบประมาณตั้งไว้ที่ส่วนกลางเลยนะแต่อาจจะไปขอไว้ทางข้างบนนะซึ่งเราจะสำรวจดูก่อนว่ามีมากไหมนะ
น้ำท่วมบ่อกุ้งบ่อปลาหลุดออกมาจากบ่อ ชาวบ้านทั้งตำบลท่ากุ่มและด่านชุมพลอำเภอบ่อไร่แห่จับได้นับร้อยกิโล ที่บริเวณสายจันทิเล่าโหล บ้านจันทิตำบลท่ากุ่มบริเวณสะพาน มีชาวบ้านกว่า100คนจากหลายหมู่บ้าน ซึ่งเป็นชาวบ้านจากด่านชุมพลตำบลด่านชุมพลอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดได้นำแหอวนและอุปกรณ์จับสัตว์น้ำนานาชนิดมาทำการจับกุ้งปลาที่หลุดออกมาจากบ่อ ซึ่งชาวบ้านพบว่ามีจำนวนมาก หลังทราบว่าบ่อกุ้งบ่อปลาในตำบลท่ากุ่มถูกน้ำท่วม จนทำให้กุ้งและปลาหลุดออกมาจากบ่อ เข้าสู่คลองจันทิ จึงได้นำอุปกรณ์มาจับตามทางน้ำไหล ตั้งแต่คืนวันที่น้ำท่วมจนถึงช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ ซึ่งปรากฏว่าแต่ละคนนั้นสามารถจับกุ้งได้คนละประมาณ 50-100 กิโลกรัม นางอัยเรศอารมณ์ดีอายุ 44 ปี ชาวบ้านตำบลด่านชุมพลบอกว่าได้เดินทางมาครั้งนี้กับครอบครัว หลังจากพบว่าบ่อกุ้งบ่อปลาที่ตำบลท่ากุ่มถูกน้ำท่วม และมีกุ้งปลาหลุดออกมาจากบ่อ จึงได้มาช่วยกันจับเพื่อหารายได้พิเศษ และนำไปบริโภคเอง ซึ่งแต่ละคนนั้นสามารถจับกุ้งได้มากนับ 100 กิโล โดยเฉพาะตนเองวันนี้ได้หลายสิบโล โดยจะนำกุ้งไปบริโภคและส่วนหนึ่งจะนำไปขาย
ที่บ่อกุ้งมันแตกแล้วหลานนี่บอกแล้วก็มาดูเห็นก็จับกัน แล้วบ่อตรงนู้นอ่ะเขาบอกว่าแตกประมาณ3 ตัน กุ้งประมาณ40ตัวหรือ50ตัวโลจ้ะ
วิธีการจับยังไง
ใช้อวนดักค่ะ ใช้ผ้ารองดักเนี้ย
มี
มีค่ะ คนนั้นน่ะเมื่อคืนเขาบอกว่าได้กุ้งใหญ่ๆตัวเท่าหัวแม่ตีนเนี่ยนะหัวเป่งๆอ่ะประมาณ100 โลอยู่ที่บ้านเขาแล้วเมื่อกี้เขากลับไปแล้วหลายร้อยโลจ้ะเขาก็แบ่งกันมากันเยอะๆเขามาเป็นทีมมาเงี้ยแล้วก็แบ่งกันกินค่ะได้สัก3 โลได้มั้ง
วันนี้นะฮะ
จ้ะ
เราคิดว่ามันจะได้ไหมเนี่ย
ก็มันทีละขีด2 ขีดมันก็ได้เรื่อยๆค่ะ
ใช้เวลานานไหม
ความสุขของรถผมก็คือความสุขของผมครับ
ศูนย์บริการโตโยต้าสวัสดีค่ะนำรถมาเช็คระยะนะคะ
ดูแลอย่างดีครับ
0%ผ่อนยาวๆถึง 6 เดือน ผ่อนชำระอะไหล่และค่าบริการในการนำรถเข้าศูนย์บริการตั้งแต่ 3,000 บาทขึ้นไปสำหรับลูกค้าผู้ถือบัตรเครดิตโตโยต้าธนาคารกรุงเทพ สอบถามรายละเอียดได้ที่โชว์รูมโตโยต้าตราด 039 523 000 โตโยต้าตราดผู้แทนจำหน่ายยอดเยี่ยมแห่งประเทศไทย 5 ปีซ้อน และแห่งแรกในภาคตะวันออก
รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยกำหนดให้มีกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประจำจังหวัด หรือกรรมการปปจ.เพื่อดำเนินงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตระดับจังหวัด ขอเชิญผู้แทนหน่วยงานหรือองค์กรในแต่ละจังหวัด 9 กลุ่มองค์กรที่ระบุไว้ในกฎหมายส่งผู้แทนร่วมเป็นกรรมการสรรหา เพื่อคัดเลือกคนดีที่มีคุณสมบัติเข้าเป็นกรรมการปปจ.เริ่มกระบวนการสรรหาตั้งแต่ 20 เมษายน 2556 เป็นต้นไป
สอบถามคุณสมบัติของกรรมการปปจเพิ่มเติมได้ที่ สายด่วนปปช 1205 หรือตู้ปน100 เขตดุสิต กรุงเทพ 10300
และสัมภาษณ์พิเศษนางกมลวรรณแพทย์สิทธิกับความเสียหายของตำบลท่ากุ่ม
น้ำท่วมท่ากลุ่มปีนี้นะคะตอนช่วงแรกเราไม่ได้คิดว่าจะสาหัสถึงขนาดนี้นะคะช่วงแรกคือน้ำป่าจากเขาเนี่ยไหลลงมาก่อนนะคะอยู่ในส่วนของคลองขวางค่ะแล้วพอสักพักหนึ่งช่วงประมาณสักชั่วโมงหนึ่งค่ะทางด้านบนลดลงก็จะมาด้านล่างซึ่งรวดเร็วมากเราเตรียมการอะไรไม่ทันเลยค่ะ ทางด้านของอบต.เองได้มีการประชาสัมพันธ์บอกให้ชาวบ้านเนี่ยคือเรารู้แล้วว่าลักษณะน้ำที่มาลักษณะนี้คือต้องเร็วมากเราก็เลยประชาสัมพันธ์บอกให้ชาวบ้านเนี่ยช่วยกันยกของขึ้นสู่ที่สูงแล้วก็ให้เตรียม กับภัยที่จะเกิดขึ้นซึ่งชาวบ้านเองเนี่ย ที่เคยประสบอยู่เนี่ยจะรู้เลยว่าตัวเองจะต้องปฏิบัติยังไงมั่ง ในส่วนของการช่วยเหลือเนี่ย ในวันนี้นะคะทางอบต.เนี่ยได้จัดชุดยังชีพเนี่ยจำนวน200ถุงซึ่งเราก็จะทำการสำรวจอีกว่าจะมีการตกหล่นตรงไหนบ้างซึ่งเราคิดว่าตรงนี้เราจะทำให้เต็มที่ 100% ค่ะเพื่อช่วยเหลือในเบื้องต้นต่อไปค่ะพื้นที่การเกษตรเนี่ยสำรวจโดยคร่าวๆก็จะมีสวนยางสวนปาล์มนะคะที่เสียหายส่วนในเรื่องของผู้ ทางด้านประมงก็จะมีบ่อกุ้งบ่อปลาค่ะซึ่งมีจำนวน เยอะมากค่ะเพราะชาวบ้านในตำบลท่ากลุ่มเนี่ยส่วนใหญ่จะประกอบอาชีพทำนากุ้งนะคะจะเป็นส่วนใหญ่นะคะแล้วก็นากุ้งที่แต่ละรายเนี่ยก็จะมีจำนวนหลายบ่อค่ะค่ะ
บ่อกุ้งทั้งหมดกี่บ่อที่เสียหาย
ก็ บ่อกุ้งนี่ประมาณคำนวณแล้วประมาณคร่าวๆประมาณ 70-80 บ่อค่ะค่ะในพื้นที่นะคะส่วนบ่อปลานี่ก็อาจประมาณสัก 20-30 บ่อค่ะกุ้งนี่ถ้ามาประมาณเดือนนะคะมูลค่าของต้นทุนนะคะก็ประมาณ100,000 ถึง 200,000 ค่ะในช่วง1เดือนนะคะ
ต่อหนึ่งบ่อใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะต่อ1บ่อค่ะแต่ทีนี้เราก็ต้องดูจำนวนของจำนวนไร่อีกนะคะว่าสมมติถ้าเกิดจำนวนไร่เยอะเนี่ย ปริมาณตรงนั้นก็จะเพิ่มขึ้นตามลำดับค่ะ ประมาณค่าไม่ได้ค่ะ
เกือบ100 ล้านเลย
ประมาณค่าไม่ได้ค่ะ เพราะว่าแต่ละบ่อคือเราจะต้องดูด้วยว่าเจ้าของบ่อนั้นมีการลงทุนมากน้อยขนาดไหนในแต่ละบ่อคือการบริหารจัดการบ่อไม่เหมือนกันค่ะค่ะ
บริการแล้ว รถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง 7 วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี BTS อนุสาวรีย์โทร 090 818 1828 สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ 43 โทร 084 148 1551 สถานีขนส่งตราด โทร 039 525 222 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร 090 818 1833 เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร 090 818 1844 สถานีขนส่งเอกมัย โทร 090 818 1855 เอกมัยรถออกเวลา 6 นาฬิกา 8 นาฬิกา 10 นาฬิกา 12 นาฬิกา 16 นาฬิกา และ 18 นาฬิกา
จังหวัดตราดจัดพิธีถวายเทียนพรรษา เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระบรมโอษาธิราช สยามกุฎราชกุมาร เนื่องในวโรกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา 61 พรรษา นายวิรัต รัตนวิจิตร ปลัดจังหวัดตราด นำข้าราชการตลอดจนพุทธศาสนิกชน ร่วมพิธีถวายเทียนพรรษา เพื่อถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ที่วัดโยธานิมิตร พระอารามหลวง อำเภอเมืองตราด ซึ่งจังหวัดตราดโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดตราดร่วมกับหน่วยงานต่างๆร่วมกันจัดขึ้น โดยมีการจัดขบวนแห่เทียนพรรษาตั้งแต่ศาลากลางจังหวัดตราดไปยังวัดโยธานิมิตร ปลัดจังหวัดตราดกล่าวว่าการจัดพิธีถวายเทียนพรรษาในครั้งนี้ เพื่อเป็นการถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร เนื่องในวโรกาสทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ 61 พรรษา ในวันที่ 18 กรกฎาคมนี้ รวมทั้งยังเป็นการส่งเสริมให้ข้าราชการ พุทธศาสนิกชนได้ร่วมกิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนา เนื่องในวันเข้าพรรษาและวันอาสาฬหบูชา ทั้งยังเป็นการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้กับผู้เข้าร่วมในพิธีด้วย ผู้ว่าตราดเป็นประธานประชุมกรอ.กบจ.ตราดติดตามเรื่องการใช้งบประมาณ ที่ห้องประชุมพลอยแดงศาลากลางจังหวัดตราด นางสาวเบญจวรรณอ่านเปลือง ผู้ว่าราชการจังหวัดตราด เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารราชการแบบบูรณาการจังหวัดตราด และคณะกรรมการร่วมภาครัฐและเอกชนเพื่อแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจจังหวัดตราด โดยมีหัวหน้าส่วนราชการภาคเอกชนเข้าร่วมประชุม ซึ่งการประชุมในครั้งนี้เป็นการประชุมที่เน้นหนักในเรื่องของการติดตามการใช้งบประมาณของทุกส่วนราชการที่ได้ดำเนินงานตามงบประมาณ และติดตามการเบิกจ่ายเงินในปีงบประมาณ 2556 ที่แต่ละส่วนได้มีการจัดหาผู้รับเหมาและได้ดำเนินการก่อสร้างมาแล้วและยังเหลือการเบิกจ่ายอยู่รวมทั้งโครงการอื่นจากส่วนราชการต่างๆด้วย โดยผู้ว่าราชการจังหวัดตราดนั้นได้ให้ทางส่วนราชการที่เบิกจ่ายงบประมาณที่ยังไม่แล้วเสร็จให้ชี้แจงถึงปัญหาการเบิกจ่ายซึ่งประกอบไปด้วยผลเบิกจ่ายงบประมาณจังหวัดตราดประจำปี 2555 ผลเบิกจ่ายงบประมาณจังหวัดตราดประจำปีงบประมาณ 2556 และการติดตามผลความก้าวหน้าการดำเนินงานตามโครงการครม.สัญจรทสม.ตราดพัฒนาศักยภาพอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหมู่บ้านในการดูแลรักษาป่าไม้ นางสาวเบญจวรรณ อ่านเปลืองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานในการเปิดโครงการพัฒนาศักยภาพอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหมู่บ้านหรือทสม.จังหวัดตราดรุ่นที่ 1 ประจำปีงบประมาณ 2556 ซึ่งจังหวัดตราดโดยสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดตราดได้ดำเนินการจัดขึ้นซึ่งมีทสม.ในพื้นที่จังหวัดตราดกว่า 120 คนเข้าร่วมโครงการที่ห้องประชุมราชาวดีบ้านปูรีสอร์ทแอนด์สปาอำเภอเมืองตราด นายสุรเด่นสัญญาอาจผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดตราดกล่าวว่าการจัดโครงการนี้เป็นการพัฒนาศักยภาพในการปฏิบัติงานของอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือทสม.ซึ่งนับเป็นเครือข่ายภาคประชาชนที่มีความสำคัญของภาครัฐในการปฏิบัติหน้าที่ดูแลทรัพยากรป่าไม้และสิ่งแวดล้อมในชุมชนต่างๆสำหรับการจัดโครงการในครั้งนี้จะได้เน้นการให้ความรู้ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมศึกษาสถานการณ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในจังหวัดตราดรวมทั้งยังได้มีการเสริมความรู้ในเรื่องของเทคนิคการคิดให้เป็นระบบในการดูแลทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ด้านผู้ว่าราชการจังหวัดตราดกล่าวว่าเนื่องจากเจ้าหน้าที่ของภาครัฐนั้นมีจำนวนจำกัดดังนั้นการที่ภาคประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมนั้นจึงเป็นหน้าที่ที่สำคัญโดยเฉพาะการที่จังหวัดตราดมีทรัพยากรป่าทั้งป่าบกและป่าชายเลนซึ่งเป็นแหล่งอาหารที่สำคัญของประชาชนในพื้นที่ รวมทั้งทรัพยากรป่านั้นยังเป็นสิ่งที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เดินทางมาท่องเที่ยวจนสามารถสร้างรายได้ให้กับคนในพื้นที่ได้ ดังนั้นเครือข่ายทสม.จึงมีส่วนสำคัญในการดูแลเรื่องนี้รวมทั้งควรทำหน้าที่เผยแพร่จิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้สู่เยาวชนและในชุมชนของตนเองด้วย ศาลจังหวัดตราดเปิดโครงการร่วมใจไกล่เกลี่ยและสมานฉันท์พร้อมเปิดศูนย์สมานฉันท์และสันติวิธี นางสาวเบญจวรรณ อ่านเปลือง ผู้ว่าราชการจังหวัดตราด เป็นประธานในการเปิดโครงการร่วมใจไกล่เกลี่ยและสมานฉันท์ประจำปี 2556 ขึ้น ที่ศาลจังหวัดตราด ซึ่งดำเนินการจัดโครงการนี้บริเวณห้องโถงอาคารศาลจังหวัดตราด นางดวงใจนาคินใจจันเดือน ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดตราดกล่าวว่า โครงการร่วมใจไกล่เกลี่ยและสมานฉันท์เป็นโครงการที่ส่งเสริมเผยแพร่และพัฒนาการระงับข้อพิพาททางเลือก โดยเฉพาะการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทและการสมานฉันท์รวมถึงสันติวิธี เพื่อให้คู่ความได้มีโอกาสเลือกใช้ควบคู่ไปกับการพิจารณาพิพากษาคดีของศาลในการยุติคดี หรือข้อพิพาทที่เกิดขึ้นด้วยความสะดวก รวดเร็วประหยัดและยุติธรรม อย่างไรก็ตามในการจัดโครงการในครั้งนี้ ได้มีการเปิดศูนย์สมานฉันท์และสันติวิธี บริเวณชั้น G อาคารศาลจังหวัดตราด นอกจากนี้ยังได้มีกิจกรรมสร้างความรู้ความเข้าใจในขั้นตอนดำเนินคดี รวมทั้งสิทธิหน้าที่ของจำเลย และผู้เสียหายในคดีให้กับผู้นำชุมชนและประชาชนอีกด้วย
มิติใหม่ของคนเมืองตราด The Night ตรงข้ามร้านอาหารหนองบัว พบกับระบบแสงสีเสียงเต็มรูปแบบ บริหารงานโดยทีมงานมืออาชีพ เปิดบริการตั้งแต่ 18 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกา แล้วพบกันทุกค่ำคืนที่ The Night